สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยครับผม วันนี้ภารกิจของผมนะครับ ก็จะกลับไปส่งน้องฟ้าใสนะกลับไปส่งอย่างบ้านยายปอบนะ เพราะว่าตั้งแต่เอาน้องฟ้าใสเข้ามาเนี่ย คนในบ้านเนี่ยไม่ไม่สบายบ่อยนะ อาจจะเกี่ยวกับน้องฟ้าใสหรือเปล่านะ แต่ผมดูไม่น่าเกี่ยวกับน้องนะ น้องนี่อยู่กับผมเนี่ยก็ปกติดีทุกคน แล้วก็กินของสุกนะ ไม่ได้กินของดิบแล้วนะทุกคน กินแต่ของสุกเลย ผมก็ได้ให้อ่า น้องมอสเนี่ยอาบน้ำมนต์แล้วก็กินน้ำมนต์แล้วก็น้องฟ้าใสเนี่ยก็ได้ให้อาบน้ำมนต์นะทุกคนแล้วกินน้ำมนต์นะ ผมเองก็ ดูแลตลอดนะไม่ใช่ไม่ดูแล แล้วก็กำลังแก้ไขปัญหาทุกคน ผมให้อ่า หมอผีเนี่ยมาดูนะทุกคนแต่ว่าให้มาดูว่าสาเหตุที่น้องมอสไม่สบายเนี่ยเกี่ยวกับน้องฟ้าใสหรือเปล่า แต่ว่า เขาก็บอกนะว่ามันไม่เกี่ยวกับอ่าน้องฟ้าใสเลยนะ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวน้องฟ้าใสน่าจะเกี่ยวกับ อ่าเจ้าป่าเจ้าเขามากกว่าน้องมอสเนี่ยไปลบหลู่อะไรหรือเปล่านะในป่านะครับผมหรือว่าทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะ แต่ว่าอืมผมก็อ่านหลายเมตรแล้วแหละ ว่าให้ไปส่งน้องฟ้าใส ผมก็อ่าจะทำตามนะก็จะกลับไปส่งน้องฟ้าใสสักพักหนึ่งนะถ้าเกิดว่าน้องอ่าเกิดว่าน้องมอสเนี่ย ดีขึ้นอ่ะผมก็อาจจะเอาน้อง ฟ้าใสเนี่ยกลับมา อ่าพักผ่อนที่บ้านบ้างมาเที่ยวที่บ้านบ้างนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมน่าจะกลับไปส่งน้องแล้วนะน้องนี่ก็อ่า ผมจะกลับไปส่งก็ดูซึมๆเศร้าๆนะก็น้องเนี่ยร้องไห้นะทุกคน แต่ก็สงสารนะแต่ว่าจะให้น้องเนี่ยกลับไปอยู่ในป่าสักพักหนึ่งแล้วค่อยพาน้องกลับมานะ นี่ทุกคนก่อนกลับนะ ผมก็จะให้น้องเนี่ยกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วผมซื้อโกโก้มาให้น้องนี่นะ ซื้อเติมพลังก่อนเราจะเข้าป่านะ วันนี้ผมเข้าป่าคนเดียวนะ ก็ ไม่ได้พาน้องมอส ไปด้วยแล้วก็ ไม่ได้พาน้องข้าวโพดไปด้วยนะ ก็ ก็มีพบ มีอาคมแล้วก็ พระห้อยไปอยู่นะทุกคน ก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายกับผมนะ จะให้น้องข้าวโพดเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ดูแลน้องมอสนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปส่งน้องฟ้าใสแล้วก็รีบกลับมานะน้องฟ้าใสเองก็ยังอยากอยู่กับผมนะแกนี่ร้องไห้นะทุกคน ซึมๆเลยหลังที่ผมบอกว่าผมจะไปส่งน้องนะดูซึมๆเลยแต่ว่าลองกลับไปส่งดูในป่าอยู่สักสองสามวันนะ เดี๋ยวผมคิดถึงผมก็จะไปหาน้องเอง ดูอาการในบ้านก่อนถ้ามันดีขึ้นแล้วผมจะเอาน้องกลับมา น้องฟ้าใส พร้อมยัง พร้อมยังไม่พูดเลยเหรอพร้อมยัง น้องยังไม่พูดไม่จาเลยทุกคน ก็น้องยังเศร้าๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยกลับไปส่งอย่างบ้านอย่างอ่าบ้านยายปอบนะ นี่เราถึงปากทางเข้าแล้วนะครับผม น้องฟ้าใสนี่ <laughs> ร้องไห้ก่อนกลับมาทุกคนน้ำตาซึมเลย เอาออก น้ำตาซึมเลยไม่อยากไม่อยากกลับมานะก็ยังอยากอยู่กับผมนะ แต่ว่าอ่า เดี๋ยวผมก็อาจจะพาน้องกลับมาอยู่ สักพักหนึ่งสักสองสามวันทุกคน แต่ว่าอ่า ที่น้องอยู่กับผมเนี่ยแล้วมีสิ่งไม่ดีเข้ามาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับน้องเลยนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าท่านหมอผีเนี่ยมาบอกมาดู ก็อาบน้ำมนต์ให้น้องฟ้าสายท่านน้องฟ้าสายทั้งน้องมอสนะ อ่าหมอผีบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับน้องฟ้าจริงๆอ่ะ มันเกี่ยวกับอ่า เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขามากกว่านะ น้องมอสเนี่ยเข้าป่าแล้วแล้วไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าหรือว่าไปท้าทายอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ แต่ผมเองก็พยายามนึกนะ แต่ว่าไม่มีพี่คนหนึ่งที่มาเมนบอกว่า มันเกี่ยวกับอ่า ยายคนยายคนเล่นของหรือเปล่าที่อ่ามีครั้งหนึ่งที่น้องมอสพูดพูดพูด พูดเหมือนท้าทายบอกว่ามาสิ แน่จริงก็เข้ามามันมีอยู่คลิปหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันหรือว่ามันเกี่ยวกับอ่ายายคนเล่นของหรือเปล่านะทุกคน นี่ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวผมก็ รีบมาส่งน้องก่อนแล้วก็จะรีบกลับนะ แล้วก็ ผมเองก็ ยังเป็นห่วงน้องไม่ใช่ไม่เป็นห่วงน้องนะผมเองก็พยายามแก้ไขปัญหาเหมือนกันทุกคนไม่ใช่ไม่แก้ไขปัญหานะ เดี๋ยวกลับไปแล้วก็ผมก็จะให้ อ่าท่านหมอผีเนี่ยดูว่า เออมันมันมีอ่าที่คนเล่นของอ่ะ อ่าคนหนึ่งมันเกี่ยวกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็จะไปเล่าเหตุการณ์ให้ท่านหมอผีฟังก็ดูนะทุกคน ผมขอกลับ ไว้ศาลตายายก่อนนะครับผม น้องฟ้าสาย น้องฟ้าสาย มานี่ก่อน มามากราบไหว้ก่อน บางทีเองก็มานอนอยู่บ้านแถวนี้เขาจะได้คุ้มครองเองด้วยมาเร็ว น้องฟ้าใสร้องไห้นะทุกคนซึมตลอดเลย ผมอะได้ให้น้องเนี่ยกินน้ำมนต์อาบน้ำมนต์แล้วก็ให้ใส่พระไปด้วยนะ น้องเองเนี่ยตั้งแต่มาอยู่อะ ไม่ได้กินของดิบเลยนะก็คือ อ่ามีแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเขาคงหิวทุกคนแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปกินในบ้านเงี้ย ไม่กล้ากินข้าวในบ้านเนี่ยเพราะตอนนั้นผมเองก็ไม่อยู่ไงแล้วข้าวโพดก็ไม่อยู่ เบื่อไหมอ่ะ ไป ผมบอกไว้เสร็จยังจะได้แค่อ่ะ มาไม่ต้องกลัว น้องเนี่ยยังอยากอยู่กับผมนะ แต่ว่าผมน้องเนี่ยผมจะตัดให้น้องบอกว่า ยังไม่อยากให้ตัดนะเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาอยู่อยู่กับผมตลอดหรือเปล่า ถ้าเขาอยู่ตลอดสามารถที่จะตัดผมสั้นได้นะ อันนี้บางทีเขาต้องกลับเข้าป่าอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดผมสั้นเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีนะ อันนี้มันเหตุผลของเขานะผมก็ไม่อยากจะถามเยอะนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยนั่งพักผ่อนกันนะเพราะก็เดินทางมาไกลพอสมควรอยู่นะแต่ยังดีนะที่แดดยังไม่ค่อยจ้ามากนะก็มาส่งน้องในช่วง ประมาณเก้าโมงนะทุกคน ตรงนี้เหมือนฝนตกเลยนะ เดี๋ยวฉันเอาไปเลยไปไปนั่งพักก่อนเดี๋ยว พากลับไปส่งนะ นี่ดูแยะ ดูบรรยากาศรอบๆทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยนะ เข้าไปนั่งพักเข้าไปพูดคุยกับน้องสักหน่อยนะ เดี๋ยวทำความรู้สึกฮะที่อยู่กับผมนะ โอ้ยบ้านหลังนี้ก็เย็นแล้วก็เงียบสงบนะ เย็นมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ร่มไม้นะน้องฟ้าสาย น้องฟ้าสาย พูดกับพี่หน่อย น้องฟ้าสาย อยากอยู่กับพี่ไหม อยากอยู่เหรอ ซึมๆไปเลยน้อง ไม่ใช่ว่าผมไม่สงสารนะผมสงสารนะ แต่ด้วยสาเหตุหนึ่งอ่ะมันไม่เกี่ยวกับน้องเลย เหตุใจหนึ่งอ่ะผมก็ อ่า อ่าลองดูก่อนเผื่อว่า ให้น้องกลับไปอยู่ป่าก่อนดูว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่า อาการน้องมันเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า ก็อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอคนเล่นของให้หมอผีฟัง อาจจะ อ่าชัดเจนขึ้นก็ได้ทุกคน ถ้าหมอหมอผีแบบ อ่าการันตีว่าเออ คนนี้คนนี้นะน่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับน้องมอนนะ อ่าผมก็จะได้พาหมอผีเนี่ย ไป หานะทุกคน ไปหาคนเล่นของนะแต่ว่าคนเล่นของเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยอ่า ถ้าอยากเจอตัวเขาให้ไปหาแถวต้นไทรแต่ผมก็พยายามนึกนะนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าต้นไทรต้นไหนนะ อีกอย่างอะ เด็กที่เราเจออาจจะไม่ใช่อ่าที่เราเห็นก็ได้อาจจะเป็นบริวารของเขาเองอ่ะเป็นภาพลวงตาอย่างเงี้ยทุกคน น้องฟ้าสาย น้องฟ้าสาย เหนื่อยไหม เหนื่อยนะพักผ่อนก่อนนะ น้องฟ้าสายก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะกินข้าวเสร็จแล้วก็กินนะให้กินน้ำโกโก้เติมพลังนะ แล้วก็ ของในกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นของพวกขนมขนมก็เสื้อผ้าด้วยทุกคนผมได้ให้เสื้อผ้าน้องไปเพิ่มเลยนะ มันก็สงสารนะร้องไห้แต่เช้าเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอนั่งพักสักพักหนึ่งก็จะรีบกลับไปส่งน้องนะเพราะว่าผมเองก็ไม่อยากจะทิ้งน้องมอสไว้นานนะ ช่วงนี้ก็ อากาศเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับพวกอากาศด้วยแล้วก็ มัน อ่าเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนสักพักหนึ่งนะคะผม ไปทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะ ผมไปส่งแค่ครึ่งทางนะ ไม่ได้ไปส่งถึงตัวหมู่บ้านเลยนะ ถ้าไปตัวหมู่บ้านผมเองก็คงไม่กล้าไปคนเดียวนะครับผม มันน่า เพราะผมเองก็ ไม่ได้มีความ แบบว่า ยังไงอะ ไม่ไม่จิตก็ไม่ค่อยแข็งประมาณนั้นนะ ไปเรื่อยๆเลย ทางเดิมนะทางเดิมที่ผมเคยมากับน้องเนี่ยทางเนี้ย อันนี้ก็เดินขึ้นเขาปกติเหมือนเดิมที่เคยพี่เคยพาพี่มาใช่ไหม ใช่ไหมน้องฟ้าสาย คงขึ้นไม่ไกลทุกคนถ้าขึ้นไปถึงตีนเขาอีกหน่อยผมก็ขอน้องกลับนะกลัวหลงทางเหมือนกันนะ
พี่ หนูขอบคุณนะที่ให้หนูไปอยู่ด้วย
อ๋อไม่เป็นไรแล้ว
ตอนที่พี่คิดว่า หนูเป็นเข้าไปทำร้าย หนูรู้สึกผิด มากเลย
รู้สึกผิดเหรอ ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกเองไม่ได้ทำ เข้าใจไหม พี่อ่า อีกสองสามวันพี่จะมาหานะ พี่รู้ว่าเองไม่ได้ทำเองไม่ต้องรู้สึกผิดหรือเปล่า เองกลับได้ใช่ไหม พี่ไม่ได้โทษเองนะไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะเพราะว่าพี่เองก็รู้ว่าไม่ใช่เอง รู้ไหม กลับบ้านไปก็ ไม่ต้องกินของดิบนะรู้เปล่าแต่ว่าเองอยู่กับพี่เองก็ไม่ได้กินของดิบเลยนะ พยายามทำกับข้าวให้สุกนะ มีปลาก็ย่างปลาทำให้สุก อะไรก็ได้ที่มันเป็นพวกสัตว์ที่กินได้ทำให้มันสุกปรุงให้สุกนะรู้เปล่า จับมือหน่อยมา โอเคพร้อมยังพร้อมกลับยัง เดินทางกันดีนะ บ๊ายบาย ในกระเป๋านั้นก็จะมีพวกขนมก็เสื้อผ้าเล็กน้อยนะทุกคน น้องเองก็รู้สึกผิดไม่ใช่รู้สึกผิดไม่รู้สึกผิดนะทุกคน เขาเขาบอกว่าเขาเองก็รู้สึกผิดที่ทำ อ่าเหมือนกับว่าทำครอบครัวเขา ครอบครัวพวกผมอะ แบบว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้ทำนะทุกคน เดินทางกลับดีๆนะ รู้เปล่า อีกสองสามวันพี่มาหา โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับแล้วนะ ก็ไม่ได้ส่งน้องไปยังป่าที่ผมเคยขึ้นไปนะแค่ติดตีนเขานะทุกคนนี่ ติดตีนเขาแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวผมก็จะ กลับไปละ เดินตัวที่จะ เดินทางกลับ ก็จะรีบกลับไปหาน้องมอสด้วยนะ น้องมอสผมก็ฝากไว้กับน้องข้าวโพดนะ น้องมอสเนี่ย ไม่สบายผมก็ไม่อยากไปให้ไปหา ปลาเคเยอะนะ ไม่อยากไปรบกวนปลาเคเยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับไปหาน้องมอสนะถ้าถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้วนะ ก็ มีน้องๆก็อยู่เป็นเพื่อนนะมีหลานผมก็น้องผมอยู่เป็นเพื่อนนะ มีหลานแล้วก็น้องมอสเนี่ยก็ได้กินข้าวผัดนะได้ซื้อข้าวผัดมาให้ด้วยก่อนไปนะก็เพิ่งจะกินข้าวเลย เนเนเปิดท้อยเอากว่าเนพลือเนพลือแต่ <laughs> เขาบอกดีขึ้นยัง สบายดีขึ้นยัง ก็ดีขึ้นมากนะน้องบอกนี่ได้ใส่พระตลอดเวลานะ นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นยังครับผม ดีขึ้นมากนะช่วงนี้ก็เป็นเพราะอากาศด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เป็นเพราะอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าผมก็ อ่า คาดเดาไม่ถูกเหมือนกันนะ ข้าวโพด ยิ้มหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็ จะให้น้องเนี่ยกินข้าวกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมเองก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ทุกๆคอมเมนต์เนี่ยบางอันบางอันนะผมไม่ได้ตอบนะครับ บางอันผมก็แค่กดไลค์กดถูกใจไปนะครับผม ก็ต้องขออภัย ด้วยนะครับ บางเมนต์ผมไม่ได้ตอบกลับไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยนะครับผมไว้รับชมกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ